สวัสดีครับ การใช้ระบบห้องสมุดนะครับ ในบางครั้งท่านอาจจะประสบปัญหาในการเข้าสู่ระบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เข้า Home นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ดูแลระบบ แล้วก็ทำการใส่ username password จากนั้นระบบจะบอกว่า Your account นี้ถูกทำการบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าท่านมีการใส่รหัสผิดเกินมากกว่า 3 ครั้งนะครับ ระบบห้องสมุด mylib ตัวนี้จะทำการล็อก Account ให้ทันทีนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลการหลุดรั่วไปกรณีที่มีคนแฮกนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราต้องการปลดล็อก Account นี้ทุกท่านสามารถทำได้ด้วยการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า localhost นะครับ จากนั้นให้คลิกปุ่ม php myadmin จากนั้นเข้าไปที่ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า mylib 2020 นะครับ แล้วให้หาตารางที่ชื่อว่า staff นะครับ จากนั้นท่านจะพบ Account ของ Admin นะครับ ที่จะเป็น Account เดียวในการเข้าสู่ระบบนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีคำว่า suspend ตรงนี้ขึ้นเป็น yes นะครับ สิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็คือแก้คำว่า y ตัวนี้ให้เป็น no นะครับ หรือ n ด้วยการคลิกปุ่ม edit จากนั้นก็พิมพ์ n เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม go นะครับ ถ้าระบบแจ้ง 1 record นะครับ ตรงนี้นะครับแสดงว่าทุกอย่างอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าตัว suspend ตรงนี้ยังเป็น n หรือไม่นะครับ ถ้าเป็น n แล้วให้ทุกท่านกลับไปที่ mylib อีกครั้งหนึ่งนะครับ /home นะครับ เพื่อเข้าสู่ admin จากนั้นกดปุ่มดูแลระบบกรอก account อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จะสังเกตเห็นว่าระบบก็สามารถเข้าได้นะครับ เป็นการปลดล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถใช้งานระบบได้ต่อไป อย่างไรแนะนำนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ผู้ใช้งานระบบและสร้าง Account อีกชุดหนึ่ง เพื่อเป็น Account สำรองเอาไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการปลดล็อกต่อไปนะครับ หวังว่าทริปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งานระบบ ขอบคุณครับ